แต่ว่ามันเข้าช่วงเราไม่มีเบียร์
เลยครับคนเข้าฟากนะครับคนเข้าฟาก มาเคี่ยมุก ตันเนี่ยนะ
ตัน มาด่วนมาเลย <laughs>
มาจากเกาะลันตานะครับคนนี้ครับ
ไอ้ผู้นั้น เสียดายอยู่เลย ยังเล้งกับบุนี้เลยก็ต่างป่านิงไม่ให้
มีกาแฟฟรีนะครับดักซ่านกกาแฟนะครับมาได้เลยครับ <laughs>
หมดลงหมด
นี่มันก็เห็นมันหย่อนซ้อนหย่อนเซ้งแล้วตรงนั้น
เฮ็ด
เดี๋ยว มันเล็บกระด้วนนก
แบบควายอ่ะ
นี่เราเคี้ยจมูกจับมาเลยนี่
มันเคี้ยวน้อยๆอย่างนี้ ไม่ย่านเคี้ยวนะไอ้นั่นแต่ว่าแดงๆนั้นแหละที่แบกมันเป็นเหมือนเมฆตา ถึงกับพอว่าเคี้ยเมฆนั้นออกอันนี้อันไหนมามันเปียกๆมีเป็นขี้มันไงเลย
นี่นะครับออกมาเลยนะครับ กินนึง ซึ่งก็เดี๋ยวเรา ดันจากรูนี้ไปรูนู้นได้ไหมตัวนี้
ไม่รู้ผมไม่อ่านดันนะ
ดันไม่ได้ก็อย่าไปฟื้นนะครับนกงูอักเสบ เวลาเคี้ยนกเคี้ยจากข้างในออกข้างนอกอย่าดัน
ไม่อ่านนี่มองตรงว่าไม่อ่านนั่นเกี้ยกบมันตรงนี้นะเดียว
เนี่ยครับออกมาเลยนะครับไม่รู้เลยเศษติดอยู่ในจมูกเลย โดยเพิ่งเคี้ยมาเปียกๆ
เกี้ยเด็กเดียว แต่ว่านั้นแหละพอเห็น นี่ถึงเห็นว่ามันตันถึงไม่อ่านทำไอ้เจ้านะก็เลยมาพอรถ
ข้างนอกออกแล้วนะครับข้างนอก
เรามือนักด้วยเหลียว
เดี๋ยว ลองดัน ในปากเลย นี่ ดัน มีน้ำเมือกออกไหมนะ
แต่ยอดยาไม่ลุ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยว
นี่มันมีน้ำเมือก เดี๋ยวผมจะ เวลากดปากหลังเนี่ยให้มันกุบลบ เก่งหัวตัวนี้
<laughs>
เทสเอาไม่เก่งกว่าเราเปิดไฟ
อยู่ที่เพื่อน ก็ลุยมอทยาดีแล้ว
ถ้าใส่หมากก็เดี๋ยวมันหล่นเข้าปากแล้วเราไม่รู้ว่ามัน ซึมเข้ามูกมา
เสียบไปแบบนี้วะ
ซึม
เสียบมา
ซึมซึมแต่ไม่มา
เออนั่นแหละบุเรมันไม่ลุ่งเหรอ แกว่าวับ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 ก็ไม่เห็น
ซึมนั่นน่ะ นั่นน่ะว่าๆเลยนะเห็นไหมครับเลย ถ้าจะเตะมากๆมันจะเรียกเข้าทางข้างปากถึงเราอยากเตะมา ข้างนู้นข้างหมดเลยเห็นไหมแต่ข้างนี้มันยังอย่างนั้นอยู่เลย ถึงเลยเนาะ ผมยอดไม่มาเดี๋ยวไม่ถึงยอดยอดไหม
ไม่รู้ข้าวตาเนาะ
ข้าวนั่นน่ะนั่นอะไรไปหมดเลย
มันค่อยในข้าว
แต่เราสังเกตเลยว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เลยเข้าทางข้างปากตรงนี้มัน
อืมอืม
แสดงว่ามันข้าวมุกไงแต่มันจะเข้าลำบากเลย
อืม อืม
แต่มันก็เข้า ข้างนี้เข้ามาเลยมา อ่ะ เดี๋ยว
ไม่ตันนะขนาดเนาะ
มันตันในที่เด็กผมนั้นไม่ดานออกมาเลยเหมือนกันนะ
อ๋อเป็นเหมือกเป็นนั้นเลยเนาะอืม
ได้แล้ว